โลกของความเป็นจริงต่างกับโลกการศึกษายังไงนะคะ ครูนิจะบอกแบบนี้ค่ะ โลกของความเป็นจริงเนี่ยเราเนี่ยวัดผลจากคนที่มีความสามารถให้ประโยชน์กับผู้คนได้นะคะ มีการ take action ให้กับผู้คนได้นะคะ อันนั้นคือการวัดผลของตลาด แต่ในโลกของการศึกษาเนี่ยเขาวัดคนกันที่ผลลัพธ์ของใบประกาศนียบัตรเกรดใช่ไหมคะ แต่ในโลกความจริงไม่ใช่ ในฐานะที่เราทุกคนนะคะ ณ วันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เอง แล้วก็น้องๆเองเนี่ย เราเป็นคนยุคใหม่ ในยุคนี้เราต้องเข้าใจข้อนี้ให้ดีนะ ครูนิไม่ได้มาสนับสนุนให้ใครไม่เรียนหนังสือนะ เพราะว่าการเรียนก็มีประโยชน์มากมายจริงๆ แต่ครูนิสนับสนุนให้ทุกคนไม่ใช่แค่เรียนหรือเป็นนักเรียนมืออาชีพ ให้เราเป็นผู้ที่ take action ตั้งแต่วันนี้นะคะ ออกมาทำอะไรสักอย่างให้ประโยชน์ผู้คนหรือว่าให้ในสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยให้กับผู้คนนะคะ วันนี้ให้เราอ่ะมาโฟกัสที่ว่าเรานะคะจะให้ผลลัพธ์อะไรกับตลาด อันนี้สำคัญสุดค่ะ ฝากไว้นะคะ